กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพระเครื่องพระบ้าน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่พี่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ กับวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้น้องมีพระเครื่องราคาหลักร้อยพี่นะ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ โอนส่งฟรีปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะ สองรายการจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆนะ ตรงนี้คือช่องทางการติดต่อนะคะ พระเครื่องพระบ้านเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์หกสาม ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปด ค่ะ ศูนย์หกสาม ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปด นะ สามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้เลยเลยพี่นะ หนูจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ จะปักหมุดไว้นะพี่ๆนะ พี่ๆชอบพระเครื่องรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้งรายการพร้อม อี พี นะคะ แจ้งรายการพร้อม อี พี นะ รูปไม่ชัด คลิปไม่ชัดยังไงสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่นะ ดูรายการที่ชอบที่ใช่แล้วแจ้งปิดได้เลยนะคะพี่ๆนะ วันนี้หนูมี ห้าสิบ รายการพี่นะ ห้าสิบ รายการนะคะ แจ้งพี่ๆไว้ล่วงหน้านะคะ ไม่รับจองรับรองของทุกกรณีนะพี่ๆนะ ไม่รับจองรับรองของทุกกรณีนะคะ ให้สิทธิ์พี่ๆที่ปิดก่อนนะคะ ก่อนจะไปรับชมรายการแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องให้น้องด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนรับชมคลิปก่อนใครเนาะ ที่สำคัญนะ ต้องสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพี่ๆนะ ไปที่รายการแรกนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จค่ะน้อง ขออนุญาตไม่ส่องกล้องนะสำหรับ อี พี นี้นะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการแรกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะคะ สามร้อยนะคะ รายการที่สองนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆนะ รายการที่สามเป็นพระซุ้มกอนะคะ สามร้อยบาทนะ โอนส่งฟรีปลายทางบวกห้าสิบบาท สองรายการจัดส่งฟรีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ รายการต่อไปนะ เป็นรายการที่สี่ค่ะพี่ รายการที่สี่เป็นหลวงปู่ดุลนะคะ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลค่ะองค์นี้นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่นะคะ ขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์พี่นะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้ารายการที่ห้าเป็น เหรียญหลวงพ่อท่านคลิ้งนะคะรายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคลิ้งนะพี่นะ สามร้อยบาทรายการที่ห้าค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่หกรายการที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะรายการนี้นะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญชินราชค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญชินราชพี่ๆ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่แปดค่ะรายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ รายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะวัดกาหลงสามร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่เก้าเป็นขุนแผนพี่นะ รายการที่เก้าเป็นขุนแผนนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลค่ะองค์นี้รายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกค่ะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะองค์นี้นะวัดกิ่งแก้วนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้งรายการพร้อม อี พี นะคะ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่พี่ๆนะ รายการต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมขององค์นี้นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสามเป็นรูปหล่อพ่อเงินนะคะสิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เลี่ยมกระเช้าพี่นะเลี่ยมกระเช้านะคะ รายการที่สิบสามนะคะเลี่ยมกระเช้ารายการที่สิบสามนะคะ สามร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบสี่เป็นรูปหล่อพ่อเงินนะคะหนึ่งห้านะคะ สิบสี่เป็นรูปหล่อพ่อเงินหนึ่งห้านะคะ องค์นี้พี่นะรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นรูปหล่อพ่อเงินหนึ่งห้านะคะสามร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบห้า สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ สิบห้าเป็นรูปหล่อพ่อเดิมค่ะ องค์นี้พี่นะรายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบหกเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบหกเป็นพระสมเด็จค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่รายการที่สิบเจ็ดนะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเจ็ดพี่พี่ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ รายการนี้พี่นะรายการที่สิบแปดนะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้พี่นะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยพี่ๆนะขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบนะยี่สิบเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ ยี่สิบเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กพี่ๆองค์นี้ องค์นี้นะคะพระนางพญาพิมพ์เล็กรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปนะยี่สิบเอ็ดเป็น รูปหล่อหลวงพ่อคนนะคะยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคนนะสามร้อยบาทยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญอ่าเป็นเหรียญหล่อชินราชนะคะยี่สิบสองเป็นเหรียญหล่อชินราชพี่ๆองค์นี้ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อรูปไข่นะคะยี่สิบสามเหรียญหล่อรูปไข่สามร้อยบาทพี่ๆองค์นี้ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อวัดบ้านแหลมรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อวัดบ้านแหลมค่ะยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบห้า อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหล่อวัดนางสาวนะคะยี่สิบหกเป็นเหรียญหล่อวัดนางสาวค่ะองค์นี้ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระอ่าพระซุ้มกอพี่พี่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระซุ้มกอนะคะ ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอค่ะองค์นี้ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นอ่ารูปหล่อพระชัยวัฒน์นะ ยี่สิบแปด เป็นรูปหล่อพระชัยวัฒน์พี่นะองค์นี้นะ สามร้อยบาทนะคะ ยี่สิบแปดก็สามร้อยบาทนะ เดี๋ยว <coughs> รู้สึกว่าจะมีสองราคาพี่นะ อ่า แปดร้อยจะเป็นสองรายการท้ายพี่ๆนะ ตรงนี้นะ ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะ ยี่สิบเก้านะตรงนี้นะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ สามร้อยบาท องค์นี้นะพี่นะ ยี่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบพี่ๆ เป็นพระผงสุพรรณรายการที่สามสิบค่ะ เป็นพระผงสุพรรณรายการที่สามสิบพี่ๆองค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ สามสิบ สามร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะ เป็นปิดตานะคะ สามสิบเอ็ด เป็นพระปิดตาพี่ สามร้อยบาท สามสิบเอ็ด เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผง รายการต่อไปนะคะ สามสิบสองนะคะ สามสิบสอง เป็นปิดตาค่ะ สามสิบสอง เป็นปิดตานะคะ องค์นี้ สามร้อยบาท รายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้พี่นะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ สามสิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะ ข้างหลังเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะ สามสิบสามนะ เป็นเหรียญใหญ่พี่องค์นี้เป็นเหรียญใหญ่นะคะ หลวงพ่อทวดกับหลวงพ่อโตนะคะ สามสิบสามนะ สามร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะ สามสิบสี่ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะ สามสิบสี่ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายพี่ สามร้อยบาทนะ สามสิบสี่นะคะ วัดพลับพลาชัยนะคะ สามสิบสี่นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สามสิบห้าเป็นเหรียญพระอุปชารอดนะคะ สามสิบห้าเป็นเหรียญพระอุปชารอด สามร้อยบาทนะสองรายการจัดส่งฟรีนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบห้า เหรียญพระอุปชารอดค่ะเหรียญพระอุปชารอดรายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะ เหรียญนี้ไม่ทราบที่รายการที่สามสิบหกนะ อ่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพ่วง ถ้าจำไม่ผิดพี่นะ สามสิบหกนะคะแต่แจ้งเป็นรายการดีกว่าพี่ๆเนาะสามสิบหกนะองค์นี้นะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ สามสิบเจ็ดนะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะองค์นี้สามร้อยบาทสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดนะคะรายการนี้นะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะคะ สามสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่ค่ะวันนี้ สามร้อยบาทพี่ๆนะสามสิบแปดนะคะสามร้อยบาทหลวงพ่อขาววัดหลักสี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญ อ่าพระครูทองสุขอินทโชตินะคะสามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญพระครูทองสุขอินทโชติรายการที่สามสิบเก้าค่ะวัดตโนดหลวงนะ สามร้อยบาทนะคะสามสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่สิบค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ สี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่องค์นี้สี่สิบ สี่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงสามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองสี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะ สามร้อยบาทนะ สี่สิบเอ็ดนะคะหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะสี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสองเป็นพระปิดตาค่ะ สี่สิบสองเป็นพระปิดตาสามร้อยบาท สี่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อจิตค่ะ สี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อจิตพี่ๆองค์นี้ สี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสี่เป็นกิ่งตั๊กแตนค่ะ สี่สิบสี่เป็นกิ่งตั๊กแตนพี่ๆองค์นี้สามร้อยบาท สี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบห้าเป็นจอบใหญ่พ่อไปค่ะ สี่สิบห้านะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะ สามร้อยบาท สี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบหกเป็นปิดตาหลังแบบนะคะ สี่สิบหกเป็นปิดตาหลังแบบ องค์นี้พี่นะ สี่สิบหกนะคะ เป็นปิดตาหลังแบบนะคะ สามร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะ สี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญ สี่สิบเจ็ด เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะ อ่า เขาเรียกอะไรไม่รู้พี่รูปหล่อองค์นี้นะ สี่สิบแปดนะคะ สี่สิบแปด องค์เหมือนหลวงพ่อเดิมเลยพี่ องค์เหมือนหลวงพ่อเดิมเลย สี่สิบแปดนะคะ องค์นี้นะ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปค่ะ สี่สิบเก้าค่ะ เป็นรายการแปดร้อยนะ สี่สิบเก้านะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ สี่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ เนื้อนวะพี่นะ เนื้อนวะนะคะ สี่สิบเก้านะคะ แปดร้อยบาทนะ สี่สิบเก้า แปดร้อยบาทค่ะ มาที่รายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ห้าสิบนะ เป็นหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะ ห้าสิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานเนื้อนวะค่ะ แปดร้อยบาท แปดร้อยบาทนะ รายการที่ห้าสิบอะพี่นะ หนึ่งถึงสี่สิบแปดรายการละสามร้อยบาทนะคะ สี่สิบเก้า ห้าสิบรายการละแปดร้อยบาท โอนส่งฟรีปลายทางบวกห้าสิบบาท สองรายการขึ้นไปจะส่งฟรีพี่นะ สำหรับตรงนี้คือช่องทางการติดต่อนะคะ พระเครื่องพระบ้านเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด นะ เบอร์นี้แอดได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็แบบเบอร์โทรเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่รับชมคลิปไม่ทันรูปไม่ชัดยังไงสามารถขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดช่องทางการติดต่อใต้คลิปนะ สำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะพี่ดู อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะ แจ้งรายการพร้อม อี พี นะ ดูที่ชอบที่ใช่ถูกใจทักมาได้เลยพี่ๆจ๋า สำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้พี่นะ ก่อนจะจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้น้องด้วยนะคะ ที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่นะ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้นะ เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ